แมวเม้าท์ Reaction เป๊ปซี่มิชชั่นกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ทอีกแล้วนะคะทุกคนและ EP นี้เป็น EP รวมลูกอีกแล้ว EP รวมเมนชั้นอีกแล้ว คือ EP 11 นั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าชื่อคลิปเนี่ย หัวใจจะวายเกือบตายเพราะลูกโป่ง แล้วก็หน้าปกคลิปนะคะ มีพี่คริส แล้วก็พี่สิงโต แล้วก็มีแม่กอจินั่นเองเป็นแขกรับเชิญใน EP นี้นะคะ ซึ่งก็นั่นแหละฉันก็เป็น ภรรยาอีกหนึ่งคน <laughs> แรงมากคือรุ่นบุกเบิกสุดๆไปเลย <laughs> นั่นแหละก็แบบว่าฉันเป็นภรรยาที่เป็นแบบว่า เมนของพี่สิงโตนะคะทุกคนแล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปตั้งแต่ช่วงที่แบบว่า welcome พี่สิงห์เข้ามาใน GMM อีกรอบหนึ่งมั้งเนาะ เราก็เคยเห็น cut มาบ้างแล้วที่เป็นแบบว่าน้องโฟร์คีบเส้นขึ้นมาให้พี่สิงห์อ่ะนั่นแหละเคยเห็น cut นั้นมาบ้างแล้ว แล้วก็เราจะมาดูตัวเต็มกันในวันนี้นะคะทุกคนกับเป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ทใน EP ที่ 11 นะคะทุกคนก็สามารถรับชมคลิปเต็มๆได้ที่ GMMTV Official นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหลังจบคลิปเราจะทิ้งแบบว่าคลิปเอาไว้ให้ที่มุมนี้นะคะทุกคนนั่นแหละก็ไปดูกันเลย
เป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ท
เอ้ย วันนี้ไม่ใช่การละครมันการละเล่น
ห่วยห่วยห่วยวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าพี่คิดพี่สิงโตพี่ก๊อตจิ จะมากินข้าวด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มาหรือยัง แต่ตอนนี้โฟร์หายไปไหนก่อนโฟร์
อ้าว
หายต้องจะเปิดรายการคนเดียวบ่ได้นี่
โฟร์ทหาย
Where are you?
อุ้ย
เฮ้ย อ้าว
อุ้ยคิดถึงน้องลีหมิงเลยอ่ะ
พี่สิงโตด้วยอย่าบอกนะว่านี่พี่สิงโตอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สิงโต
กระโดดกระโดดหน่อยกระโดดกระโดด เออ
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 โอ้โห โอ้โห สิงโต twerk
เอ้ยสิงโตทุกคน
พี่สิงโตขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยพี่สิงโต
เอ้ยจังหวะตกหลุมรัก
อ้าว โฟร์ท เอาแล้วนี่พี่คิดปะเนี่ย พี่คิดปะเนี่ย สวัสดีครับพี่คิด พี่คิด พี่ชาย
แปลว่าไม่ใช่
พี่ชาย เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนอะ
และนี่คือรายการเป๊ปซี่มิตรชวนกินกัน with เจมีไนน์โฟร์ท
คิดถึงลีหมิงจังเลยอ่ะ
วันนี้นะครับเรามาแก๊งมิตรรักในตำนาน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้จักกันมานานกว่าครึ่งทศวรรษ
ต้องดูมนไลชิคเก้นจบไป
โอ้โห
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ที่ได้
รู้จักกันมาเกือบ10 ปี
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลย
แต่ผมจำได้ว่าผมเดินเข้ามาตึกแกรมมี่จะมาเซ็นสัญญา
เออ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 
แบบครั้งแรกอะไรเงี้ย
อืม
เห็นหน้าพี่คริสสิงโตอยู่ตรงเสา
โอ้ย
พี่สองคนนี้คือใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นพี่คริสสิงโตเป็นแบบว่าเล่นคู่กันอะไรเงี้ย
อืมอืม จ้ะ อ่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่17
โซตัสและโซตัสเอส
14 15 แล้ว ไม่ใช่18ครับ14 15เลย
14 15เลยเหรอ
ตอนนี้ก็19 20แล้ว
โอเค
ใช่
ก็ยังเด็กอยู่ดี แล้วเจมีไนน์ตอนที่เข้ามาเซ็นครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
เท่าๆกันเลยครับประมาณ14 15
จริงปะเนี่ย
ใช่เข้ามาพร้อมกันไง
อยู่กันมานาน
อุ้ยก็อยู่ถือว่าอยู่กันมานานแล้วนะพี่เองรู้สึกว่าคุณสองคนเหมือนกัน
จริงเหรอ
ส่วนเองกับข้าเหมือนกัน
เหมือนกัน
เฮ้ยเองกับข้า
energy แบบคล้ายๆกัน
สนิทกันได้ไงอ่ะเป็นแบบมันเป็นคนประมาณไหน
หมายถึงว่ายังไงนะ
หมายถึงว่าเองสองคนเหมือนกันยังไงหรือว่าพี่สองคน
ไม่คำถามเขายิ่งมาเลยเป็นคนแบบไหนครับเนี่ย
ขอใช้ช้อยทวนคำถามครับอะไรนะยังไงนะ
สามคนสนิทกันได้ไงอ่ะ
อันนี้มีศักดิ์เป็นแม่ของพวกเราทั้งคู่
ใช่
อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าแต่ละคนเข้ามาในบริษัทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีงานมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเวลาขึ้นคอนเสิร์ตมี fan meeting อะไรเนี้ยก็มักจะเป็นพี่กจิที่จะแบบว่าสารแน่เสนอหน้า
เอ้ยไม่ใช่แม่
เป็น MC เป็นพิธีกร
ถ้าคริสสิงนี่ส่วนใหญ่จะยืนพื้นคือแม่ก๊อตกับพี่เวฟเลย
ใช่
ตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เมื่อก่อนจะมีรายการชื่อมนุษย์ป้าล่าเด็ก
หนูจะมา
คิดถึงมากมนุษย์ป้าล่าเด็ก
ขอสมัครในตำแหน่งคนใช้แล้วกันครับ
ไม่มีออกไปเลย
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
อะไรอ่ะคืออันนั้นอ่ะคือจุดเริ่มต้นแรก ๆ เลยที่แบบพวกพี่เพิ่งเข้ามาเซ็นแล้วก็มาเจอแม่ที่เป็นพิธีกรในรายการนั้นแบบแนะนำว่าเด็กใหม่
แม่อยู่ในออฟฟิศปะ
ใช่
แล้วก็สัมภาษณ์เฮ้ยผมมาดูอยู่ผมมาอยากไปมากแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เข้า
เห็นไหม
ต้องลือแล้วไหมตอนเนี้ย
มนุษย์ป้า
กลับมาได้นะคะมนุษย์ป้าล่าเด็ก
ได้นะได้นะ
แล้วกลับมาที่คำถามของน้องก่อน
เมื่อก่อนผมเป็นประธานวาของมอเกษตรของคณะเศรษฐศาสตร์
เรียนคณะเดียวกันมหาลัยเดียวกัน
เป็นรุ่นพี่1 ปี
แล้วตอนแรกคือไม่ถูกกันเพราะว่าอันนี้เป็นเด็กผิดระเบียบแล้วเราก็เดินในคณะเว้ยก็ไม่ได้คิดอะไร
คุณป้าโซตัส
พี่เลี้ยงมาคือพี่ว้าเขาจะมี
อ๋อไม่ไปเอง
ไม่ไปอุ้ยเขาไม่ลงมือเองคนเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าวา
เขาเป็นหัวหน้าลงมือเองมันดูไม่ดี
ใช่
เออ
พี่วากและนี่คือน้องเข้ามาใหม่
โอ้กูผิดระเบียบยับเลยผิดระเบียบยับเลย
คิดถึงโซตัสน่ะ
โอ้ยมันร้อนจังเลยเอาเสื้อออกนอกกางเกงดีกว่า
โอ้ยมันร้อนจังเลยถอด
โอ้ย
คือปรัชญาจ้านี่เป็นเด็กใหม่จ้ะนรวิทย์กับณัฐวัฒน์เดี๋ยวครูฝากด้วยนะจ๊ะปรัชญ
นรวิทย์กับณัฐวัฒน์
อยู่ในคณะทำไมใส่เสื้อไม่ถูกระเบียบอ่ะ
ก็มันร้อนอะพี่
แต่มันยังอยู่ในคณะ กฎว่ายังไง เขียนไว้ได้อ่านบ้างปะ
ไม่ได้อ่านพี่พอดีผม
จะมีไหนรีบใส่คืนเลย
ต้องทำไงอ่ะ
อยากให้สอนใช่ปะล่ะครับ
เมนใจเย็น
เก่งมากใช่ไหม ตลกเหรอ
กลัว
พี่ก็ผมร้อนผมก็ต้องเอาเสื้อออกนอกกางเกงผมก็ไม่มีอะไร
แล้วคนอื่นเขาไม่ร้อนไงทำไมเขาแต่งได้อ่ะ
ก็มัน
ทำไมคนอื่นเขาก็ร้อนทำไมแต่งได้อ่ะ
ดู
เฮ้ยฟังรุ่นพี่หน่อยดิเว้ย
เองด้วยเองด้วย
ชีวิตจริงอะไม่มีอย่างนี้นะ
ไม่อย่างงี้ถ้ามีอย่างเงี้ย
รู้สึกกลัวจริงๆอะไม่ผมไม่มีไปพูดอย่างนี้
เพราะว่าจะส่งลูกน้องลูกน้องไป
ใช่ คนพูดจะเป็นแบบอย่างนี้ เขาจะยืนคอยสั่งว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
เฮ้ยน้องโฟ
ทำไมสิ่งหนึ่ง
ไอเด็ก
จากชีวิตผมเลยก็คือ เป๊ปซี่ยังไงล่ะ
แล้วเราเบิก
เราเบิกเป๊ปซี่มาดื่มกันดีกว่า
โอ้โหแล้วสมัยแบบว่า
ไม่มีน้ำตาล
ช่วงพีรยาพีพีก็แกคือแบบ
เอาโชว์
มันดื้อมากเลยอ่ะแบบ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีในการแบบ เป็นติ่ง แล้วตอนนั้นฉันยังเด็กมากเลยอ่ะแบบ โซตัสเนี่ยน่าจะมาช่วงฉัน
ชื่นใจสุดๆยิ่งถ้าได้กินกับเมนูอร่อยๆของที่นี่นะมันจะ
ปลาย
ยอด
จริงอะ
มั้ง
แน่นอนครับเพราะมิว
อุ้ยตายละแก่จังเลย
มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
นึกย้อนไปแล้วรู้สึกตัวเองแก่
ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่เป๊ปซี่เนี่ยชวนมิตรสหายสาย
ฉันตามมาตั้งแต่โปรเจกต์ที่ประกาศจากนิยายขึ้นมาเป็น
confirm
ตัวซีรีส์เลยอ่ะ
ดีกว่าอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มาเลยมาเลย
คือแบบ โซตัสเนี่ยได้ตามมาตั้งแต่ก้าวแรกๆตั้งแต่แบบ อุ้ยนำเลียบ
โอ้โห น่ากินมากน่ากินมาก
ไม่น่า
น้องชายรู้เหรอว่ามันคืออะไร
อ่ะอันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่อันเนี้ยอาจารย์เนี้ยผมก็สงสัยว่ามันเป็นบะหมี่หรือเปล่า เพราะว่ามันคือบะหมี่เปล่า หรือเป็นบะหมี่ ใช่บะหมี่เปล่า
เฮ้ย
โฟลูก
เป็นบะหมี่
โฟลูก
หรือว่าบะหมี่เฮ้ยถูกแล้ว
อันนี้คือสอนให้น้องๆรู้จักมุกตอนช่วงแบบ
น่ารักอ่ะ
80 90
เป็นมุกเก่า
พี่ชอบกินอาหารจานไหนบ้างครับผม
ของพี่จานนี้ครับ เมนูนี้ครับเรียกว่าหมูปลิดวิญญาณ
แนว
คืออร่อย
ตายแล้วหมูฉ่ำมากตาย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 
ผมมาสั่งเซตติ่มซำไปแล้ว เพราะว่าผมมาเป็นแฟนติ่มซำพวกซาลาเปาต่างๆ ทั้งหลายเหล่านั้นมันโถอะไรเงี้ยผมชอบมาก
ไอเลือแป้งเหรอ
มันโถ
ของนี้บ้างนี้บ้างอันนี้ผัดถั่วแขกแล้วก็บะหมี่หมูแดง
โอ้เป็นผัดถั่วแขกก่อนนึกว่าผัดน้ำเลียบ
เล็กอะไรอย่างนี้ แล้วก็หมูแดงด้านบนจะเป็นหมูที่ชุ่มฉ่ำจูซี่มากคือทานด้วยกันแล้วคือมันจะได้รสสัมผัสในปากแบบโผล่โผล่โผล่
ส่วนของผมครับผมสั่งหมูแดงมาครับแล้วก็หมูกรอบครับ
อั
นนี้เป็นเมนูเด็กละกันเด็กๆกินได้ ก็อันนี้แหละผมกินได้ง่ายๆ
อุ้ยทุกคน pick me up นะคะจมน
กินง่าย
กินอะไรบ้างกินง่ายคนกินไม่ง่ายค่ะ คนกินง่าย ๆ คือสมมติว่ามีกับข้าว3อย่างอยู่บ้าน เฮ้ยเป็นคนกินง่ายๆ อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวกินง่ายๆเดี๋ยวเอาทอดไข่เจียวก็ได้
เดี๋ยวทอดไข่เจียวใหม่
อันนี้ความหมายผิดนะแม่กินง่าย ๆ คืออะไรที่ง่าย ๆ กินได้ยากๆกินไม่ได้เลยยากๆกินไม่ได้เลย เช่นแบบไข่ดาว
ไข่เจียวไข่ดาว
กะเพราหมูกระเทียมเมนูแบบโลกแตกอะกินได้
เดี๋ยวเอาแป้งมันโถให้กินเปล่า
<laughs>
มากินเลยจ้า
ฉันชอบกินหมั่นโถมาก
พร้อมแล้ว
นี่
เองด้วยนะผมกินเมนูของแม่
ได้หมด
แดง
เป่าฮือน่ากินมาก
นี่ผมกินหมูกรอบแล้วกันนี่
โอ้ยหมูกรอบ
อร่อยหมูกรอบอร่อย
อร่อยอร่อย
โอ้ตายละตายละใครก็ได้ช่วยเจมีไนน์ด้วย โอ้ตาย
แบบนี้คนจีนเขาเชื่อว่าดีนะ
ใช่ใช่แล้วก็ห้ามกัดด้วย
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินบะหมี่กันเพราะว่ามันจะแบบว่าชีวิตเราจะยืนยาวเราจะแบบว่ามีอายุยืนยาวนี่แหละนี่แหละ
นี่
โฟนลูก
โฟร์ใจเย็นๆลูก
100 ปี
แขกรับเชิญยังไม่รู้ว่าโฟร์เวลากินอ่ะเขากินอาหารเขามีแบบลูกเล่นด้วยนะ
หรอ
มันยังไงอ่ะอยากเห็นจริงเลยไม่เชื่อ
อ๋อเวลากินให้อร่อยมันต้องกินแบบว่ามีลูกเล่นนะพี่นี่
สมมติ
เนี่ยกินปกติมันต้องกินอย่างนี้นี่
น้องใช้ตะเกียบเก่ง
ใช่อันนี้คือจะทำให้มันอร่อย
น้องใช้ตะเกียบเก่ง
ไม่เชื่อลองทำ
ส่งดี
เออจะเอาจริงๆเหรอ
จริงๆขาว
เสื้อผ้ามีเปลี่ยนไหม
เฮ้ยนี่ไง
มีเปลี่ยนไหม
น้องโฟร์แบบ ไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
perfect cash
ผมทัน
เฮ้ยสุดยอดลองทำมืออย่างนี้ดิมันมีใยออกมาป่ะ
เหมือน feel จอมยุทธมาในโรงเตี๊ยมมากินอย่างนั้นน่ะแล้วก็แบบว่าโชว์พลังกัน
แต่ปกติอะผมลีลาการกินไม่เยอะ
ทำไม
ผมเน้นใหญ่ ผมนายถึง
คำใหญ่
คำใหญ่
มากินคำใหญ่แค่ไหนลองมาสิ
นี่เล็กแล้ว
นี่เล็กแล้ว
ว้าว
อันนี้เล็กแล้ว
ตายตาย
หมูกรอบอร่อย
หมูกรอบอร่อย
มากเส้นหมี่อร่อยมาก
แป๊บนึงฝั่งนี้เหมือนมีคนหิวนะมันหายไปไหน
อร่อยอร่อยนี่ของพี่สิงโตมา
ทุกคน จกบะหมี่หมดเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ติ่มซำครับ
ติ่มซำกับอันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ว่าทิ้งผักเอาไว้
ซาลาเปาเหมือนเป็นถั่วแดงนะ
นี่
โอ้ยซาลาเปา
ว่าคุณต้องดูแลคู่คุณให้ดีนะเพราะคนนี้เขาปลื้มมาก เขาปลื้มมากถึงขั้นบอกว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่
18
18 เดือน
ตุลาคม
18 ตุลาคมเหมือนกัน เขาบอกว่า พอถึงวันที่ 18 ตุลาคมปุ๊บ เขาจะลงรูปไอโฟน Happy Birthday ไม่ลงรูปกูจ้า
อ๋อผมจำได้พี่สิงโตอ่ะไปเป็นช่างกล้องให้ผมด้วยพี่ถ่ายรูปด้วยใช่ไหม นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูภาพที่พี่สิงโตถ่าย นี่ ภาพสวยทุกรูปเลยครับ
สัญญาว่าคอนคู่สองคน เกิดวันนี้ เพราะว่าไปซื้อของเล่นใหม่มาแล้ว
ครับ
พี่สิงห์เป็นตากล้องรันเดอร์เบิลด้วย
ว่าเปลี่ยนจากศิลปินเป็นแฟนคลับ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
อยู่ๆก็กลายเป็น ติ่งแบบงงๆ
ติ่งวงอะไรครับ
อ๋ออยู่ๆก็ไปติ่ง ศิลปินเกาหลีครับผมเป็น soloist ก็คือ BI
BI
อ๋อ BI แล้วไปโดนเขาตกจากตรงไหน
ฮันบิน
perform บนเวทีไปทุกคอนที่มาจัดที่ไทย
เหรอ
ไป benefit ด้วยนะคือเขาอยากเข้าใจความรู้สึกเวลาแฟนคลับซื้อ benefit
จริงปะเนี่ย
เขาก็เลยไปซื้อ benefit ของศิลปินที่เขาชอบ
ก็ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตเขาแต่ว่าพิเศษกว่าปกติหน่อยนึงตรงที่ว่าราคาบัตรแต่ละที่แต่ละโซนอ่ะมันได้ benefit ต่างกันแล้วเราอยากได้หมดเลย
ก็เลย
4 ใบ 4 ใบ
ฮะ
แพงสุดเท่าไหร่นะ
ก็รวมๆก็ 20,000 กว่าบาท
โอ้ my god
อยากได้ทั้งหมด
อ๋อแล้วเวลาเราเดินขึ้นไปทำ benefit อะแล้วคนอื่นเห็นเราอะเขาทักเราบ้างไหม
แรกๆอ่ะยังไม่ค่อยมีใครสังเกตแต่พอขึ้นไปถ่าย1 ต่อ 20 บนเวทีเริ่มแบบ หน้าคุ้นหน้าคุ้นอะไรเงี้ย
กินกระดาษ
เอ้ยน้องโฟร์
ไข่ดาว
อ๋อ
มีคนหิวนะคะ
ไข่ดาว
มีเกมมาให้เล่นด้วยเหรอโฟร์
ไอ้จิ๋วมากเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าเป็นเกมที่แบบว่าวัดใจใครช้าจะโดนระเบิด
เฮ้ย
เกมรู้อะไรรู้ไหม
อะไรเกมอะไร
มันยังไงนะ
เกมปุ๊บปั๊บรับบอล
เออ
กติกา
เดี๋ยวก่อนลูก
จะบอกพี่เอ
ได้
กติกาคือทุกคนนะครับต้องจะกระผัดกันพูดนะจะกระผัดกันพูดนะ กติกานะครับคือทุกคนเนี่ยจะต้องผัดกันพูดคำตามหมวดหมู่ที่กำหนดให้ โดยถือลูกโป่งจับเวลาไปด้วย
อย่างนั้นเอง
เมื่อพูดจบ
โฟร์คือหิวอ่ะคือแบบเด็กกำลังโตอ่ะคือแบบ
ใครนะครับ
เอ็นดูจังเลยลูก
ไปเล่นกันเลย
เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า
พี่ขอกติกาอีกรอบหนึ่ง
กติกาก็
อย่าแกล้งคนโฟ
เอออย่าแกล้งคนโฟร์
ดาราที่มีชื่อเล่นเป็นสัตว์
ดาราที่มีชื่อเล่นเป็นสัตว์
เริ่มที่โฟร์โฟร์นะคะ
จ้า
เดี๋ยวนะใครบ้างอ่ะ
พี่สิงโต นำโชค
สิงโตปรัชญา
พี่กบสุวรรณันท์
เจมินายเจมินาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจมินายมันเป็นหมาไม่เหรอ
ไม่ใช่
กบสุวรรณ
แล้ว
หนูนาหนูนา
กบแท็กซี่
แมวจีรศักดิ์
รถสินใจสิงโตปรัชญา
ไปแล้ว
นึกไม่ออกหมูหมูพี่หมูมูซู
หมูเลย
ไทเกอร์ไทเกอร์
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์
ไทเกอร์วูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ดารา
พี่หมูนี่หรอก
นกฉัตรชัย
นกสินใจ
ไปแล้ว
เฮ้ย
หมูของแท้
มดเอ้ย
มดแดง
ไม่มี
ไม่หมดแดง
มดดำ
มด
อะไรโอ๊ยอะไรทำไมไม่ส่งมันเร็วกว่านี้อะไร
โอ้ยเรื่องกูจะถอยจะวายโอ้ยเรื่องกูจะถอยจะวาย
EP นี้น้องโฟนลิ้นพันมากเลยอ่ะ
จะวายหัวใจจะวายปกติมันเป็นอย่างนี้มันแรงมากเลยอะ
พี่สิงห์เอ็นดูวอนโฟนอ่ะโฟนโฟนลูก
อ๋อผมพูดพอดีแล้วส่งไปพอดี
โฟต้องส่งให้มันเร็วกว่านี้
โอเคได้และหมวดต่อไปคือ
สัตว์ที่มีเขาหรือนอ
ว้ายตายละ
ไป
แรก
ยูนิคอร์น
มันโดนด่าเลย
กระทิง กวาง
ควาย
มองหน้าพี่ด้วย
โดนใครอ่ะ
กสิ
แม่
เริ่มที่พี่กอติเหมือนเดิมคำที่แทนคำว่าแฟนได้
โอ้มา
เยอะเยอะอยู่
ที่รัก
เบฟ
คุณตัวเอง
ไอ
ผัวจ๋า
บี
หมู ตัว
ตัวเอง
พูดไปแล้ว
ไปแล้ว
เต็งเต็ง
เออเต็งเต็งเต็ง
เธอ
ฮันนี่
เบ๋เบ๋
เบบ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 อ้าว
เอาไปแล้ว
อ้วนอ้วน
เอออ้วนอ้วนอ้วน
อ้วงอ้วงอ้วง
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วโอ้ย
เอ้ยจิ๋ว โฟน
ผม
ไม่ได้ไม่ได้
แมวหมาเป็ด
บูบู แมวเหมียวบูบู ได้ได้เหมียวเหมียวเหมียวบูไปแล้วบูบู
ลาบูบูลาบูบู
โดนแม่อีกแล้วอ่ะ
แต่น้องตอบแล้ว น้องตอบหนูแล้ว
ยังยืน
จะเอาให้ได้เลยโฟร์ทจะให้นี่กินเค็มไม่ได้เลย
คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ
ไม่แต่ถ้าพูดแล้วก็คือเขาได้แล้ว
คือเวลาที่มันได้ยินเสียงลานแล้วแบบเรายังตอบไม่ได้มันเครียดมากเลย
คนที่เครียดไม่ได้ใครฉันค่ะเครียด แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเข้าต้นเลย
เป่ง
สามรอบมันเพราะดวงหรือมันเพราะโฟร์ทเอาดีๆอ่ะมีอีกรอบนึงเดี๋ยวก็เค็ม
นานหน่อยหมุนนานหน่อย
เมื่อกี้ก็นานแล้วแต่โฟร์ทถือนานเกินโฟร์ทถือนานเกินเหมือนรู้ว่ารอนใกล้ให้มันแตกให้มันแตกพูดปุ๊บเลยส่งเลย
หรือว่ามีเสียงสัญญาณก่อนที่มันจะแตกโฟร์ทเลยรู้
ไม่มีไม่มันมีผมเคยลองฟังดีๆมันจะหมุนปกติใช่ไหมแล้วมันจะ
นี่ไง ไอ้โฟร์ทมันวางแผนไว้แล้ว
มันแกล้งไม่มัน
เหลี่ยมทุกดอก
รอเวลาเอง
โอเคเดี๋ยวเอาบ้าง ใครกดคนแรก
ก็จี้ดิ
สัตว์ทะเลค่ะ ปลา
โลมากุ้ง วาน
เฮ้ย
อะไร
อะไรนะม้าน้ำ
กูคิดอยู่เมื่อกี้กั้ง
โอ้ยพูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
ปู
หอย นี่ไอ้โฟร์ทมันวางแผนมาเนี่ย
ปลากระลัง ปลากระลังโอ้ยแก๊กนะหอยเป๋า
หอยเม่นหอยเม่นหอยเม่น
ปูกล้ามกราม
ปูหิมะ
อะไร
ปูกล้ามกราม
ปูหิมะ
แมวน้
วานไปใช่ค่ะ
คิงแคปคิงแคป
หอยเชล
ปลากระเบน
ำหอยไอ้ปิงทะเลปิงทะเล
กระโดดทะเล
ฉลาม
แมงกะพรุน เฮ้ย เฮ้ย
กั้งไปแล้ว
กุ้ง หอย ปลา
ไปแล้ว
เฮ้ยปลากระพง
ปลาตะเพียน
หิวแล้วลูก
ปลากระเบน
อะตอมอย่าเพิ่งออกมาได้ไหมลูก อะตอมกลับเข้าไปก่อน
ปลาตีน
ปูเสฉวน
แม่เริ่มกลัวโฟร์ทแล้วอะตอมกลับไปก่อน
กวางไม่ใช่ กวางปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลมอเร่
ปลาพาทิตย์
ปลาไหลไฟฟ้า
กุ้งล็อบสเตอร์
กลับไปแล้ว มังกรมังกร ปลาดีโม
ไปแล้ว
ปลาการ์ตูน
ปลาเดียวกัน
ไม่นานจังเลยอ่ะรอบเนี้ย
กลับมาจากโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่คือ
ไปปั๊มหัวใจด้วย
ปั๊มหัวใจตรวจปอดตรวจไตกันแล้วนะคะตอนก่อนมีปัญหานิดหน่อย เมื่อสักครู่นี้รอบมาสักครู่นี้โมคาแล้วกันเนาะนะจ๊ะ
หมวดนะคะทุกคนซุปเปอร์ฮีโร่
ยากมากเลยคนมาก
พร้อมแล้ว
ไปซุปเปอร์แมน
สไปเดอร์แมน
แบทแมน
โรบินไอรอนแมน
กัปตันอเมริกา
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
วูล์ฟเวอรีน
ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดง
แบล็คไวโด
ไอ้มดเขียว V3
ไอ้มดเขียว V3
ไอ้มดเขียว V5
เป็นเตอร์
แบทแมน
ซูเปอร์แมน อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเซเว่น
อุลตร้าแมนเซเว่น น้องโฟร์น่ากลัวมากเลย EP เนี่ย อะตอมกลับเข้าไปก่อนได้ไหมแม่เริ่มกลัวมันโฟร์แล้ว
ไม่สนุกดี
โอเคและคนที่ถูกลงโทษก็คือพี่กอจิและเจมส์ดอน
มันคืออะไรคะพี่ขา
มันคือน้ำเก๊กฮวย
น้ำปลาเหรอ
เก๊กฮวยแม่
งั้นหนูกินก่อนเลย
ชนกันมา
Cheers
ก่อนที่เราจะชิมรสสัมผัสต้องก็ดมก่อน
ดมก่อนไปแล้วมันเป็นไงรสชาติเป็นไง
ไม่แย่นะ เหมือนชาจีน ธรรมดา
แย่นะแย่นะ
ครับผมวันนี้สนุกสนานมากเลยขอบคุณพี่คริสพี่สิงโตและก็แม่กจินะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นมิตรชวนกินนะครับชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อยอร่อยประจำแก๊งนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานกันนะครับ
จ้า
ก็ซีรีส์ของเราสองคนครับ
The X Morning นะครับผมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่ว่าน่าจะได้ on air ในช่วงต้นปีหน้า
ใกล้มาแล้วค่ะทุกคน
เล่นเรื่องเดียวกันค่ะ เล่นเรื่องเดียวกันค่ะเล่นเป็นเก่าอย่างเดียวค่ะ เป็นละไว้ค่ะเล่นเป็นเก่าอย่างเดียวมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ Break Up Service นะคะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็รายการอะไรก็ไปหมดทุกรายการค่ะอย่างเช่นรายการนี้ก็คือว่ามาด้วย
เช่นอยากไปแฟนชิพที่สิงอีกรอบ
ขอบคุณร้านอาหารด้วยดีไหมแม่
ขอบคุณร้านอาหารด้วยนะคะอร่อยมากเลยนะคะร้านอาหาร The Chopstick ค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงเนี้ยมากันได้นะคะแถวแถว BTS ทองหล่อเนาะแล้วโฟร์เนาะไปทองหล่อเนาะค่ะใช่พูดละ
ค้าง
เส้นอีกแล้ว
แถวไหนอยู่แถวไหนร้านอยู่แถวไหน
แถวนี้แหละ
แถวนี้
ปักหมุดเอายังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ที่ให้เรามาทานอาหารอร่อยๆกัน แล้วก็ขอฝากแคมเปญด้วยนะครับเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมโดยเฉพาะสายกินนะครับเวลาหิวได้ช่วยได้เยอะเลยครับเพราะเขารวมร้านอาหารอร่อยๆนะครับมากมายกว่า 100 ร้านค้านะครับในแคมเปญมิตรชวนกินให้เราเลือกกันไปตามกินได้เลยนะครับ
ครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เข้าไปที่ www.pepsimitchuankin.com กันได้นะครับ หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่มุมหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตรง
ให้ขึ้นตรงไหน
สักตรงหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมแจกแต้มฟรีอยู่ด้วยนะครับ เพียงแค่เช็คอินหรือรีวิวก็ได้แต้มแล้วง่ายมากๆ อย่าลืมเข้าไปสนุกกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพื่อน
ชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยกับเป๊ปซี่มิตรชวนกิน
ปลาตะเพียน
อุ้ยมันคือน้ำอะไร
ผมว่า
มันคือน้ำอะไรมันคือน้ำโฟร์เขาอยากชิม
ไม่ผมอยากลองชิม
นี่เอาแก้วนี้แก้วใหม่ อยากชิม
กลัวด้วย
อย่าพุ่งใส่เจมีไนน์นะ
กลัวขนาดนี้คืนนี้กลยังขมเลย
อุ้ยมันขมนะมันขมแต่ว่า
ชิลใช่ปะ
เอ้าอยากรู้หรือเปล่า
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
โอ้โหขมนะขมนะ
ขมแล้วเหรอ
โอ้ยจะบ้าตายอ่ะ โอ้ยจะบ้าตายอ่ะทุกคนคือแบบ <laughs> ไม่รู้จะเลือกเอ็นดูใครก่อนเลยตอนเนี้ยคือแบบว่าน่ารักมากเลยอ่ะใน EP นี้อ่ะแต่คือน้องโฟร์อะชัดเจนมากเลยว่าเป็นอะตอมอ่ะ คือแบบเหมือนงัดร่างอะตอมออกมาใช้อ่ะ EP นี้อ่ะคือแบบโทษนะแต่อะตอมช่วยกลับไปก่อนได้ไหมแม่เริ่มกลัวโฟร์แล้ว น่ารักมากเลยทุกคนแล้วก็คือ ฝากพี่สิงโตด้วยนะคะคุณหนู <laughs> ฝากพี่คิดพี่สิงห์ด้วยนะคะน้องคุณหนูทั้งหลายคือแบบว่าพี่สิงห์ก็ตอนนี้อาชีพหลักเป็นตากล้องนะคะแล้วก็ตอน Run the World ก็ไปถ่ายแบบว่าเป็นตากล้อง Run the World ด้วยแล้วก็ นั่นแหละตอนนี้แบบการเป็นนักแสดงเนี่ยเป็นแบบงานอดิเรกตอนนี้ main ฉันคือแบบว่าค่อนข้างจะเน้นอาชีพตากล้อง เอ้ยนั่นแหละก็โอเคสนุกมากจะบ้าตายคือตอนนี้ขำจนเสียงแหบอ่ะเดี๋ยวขอไปแบบว่ากินน้ำกินท่าแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาดู EP 12 ต่อจ้าเพราะฉะนั้นก็ไปแล้วนะจ้าสำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มก็อาจารย์เอชแวบนี่เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างนี้นะคะทุกคนแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบาย